กลับมาเจออีกแล้วนะคะมาม่านะคะ อี พี สามนะคะ อีสองนะคะ
สุกหรือยังฮะ
สุกแล้วนะคะเราไม่ค่อยนานกว่ามาม่าอย่างอื่นนะหนูว่า
อืมอาเติมเครื่องปรุงลูก
ใส่ไหมเนี่ย
ใส่เครื่องปรุงนะครับมันจะเผ็ดแค่ไหนดูสิ
ไม่รู้อะเพราะว่าอันนี้เป็นรสกิมจินะคะไม่เคยเลยไม่เคยเจอผงอย่างเงี้ยมาก่อนเลยอะ
ใส่ อืม อืม ของเขาไม่รวนไกล
แล้วไปเอากันไก่ใหม่ไหมอะ
เอา
อันนี้ได้อะ
ได้ไหมพ่อตัดให้ไหม
มันตัดไม่ได้
อ่ะ
มันรู้สึก
ถือกล้อง
มาดูที่กล้องนะคะ
ถ่ายเฉพาะเครื่องปรุง
นี่เป็นน้ำมันอย่างนี้เลย
อ่ะนี่มาม่าไว้ก็ได้
นี่มาม่า มาม่ามันกลายเป็นอย่างนี้เลยให้เจอมาม่าเส้นมาม่า
อ่ะดูเครื่องปรุงด้วยดูเครื่องปรุงด้วย
จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่
ใส่เลยใส่เลยไหมใส่เลยไหม
ใส่เลยก็ได้ค่ะใส่เลยใส่หมดเลย ว่านี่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 จากกันเขาใส่ของมันนะคะเฮ้ย
อือหือ
ซอสดั้งเดิมมากเลยค่ะซอส
เห็นก็น้ำลายไหลแล้วนะครับ
ดูนะคะ ดำมากเลยค่ะดำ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 
เอาขึ้นอีกครับเอาขึ้นอีกครับอย่าขึ้นอีกอยู่ใกล้ไป
นี่อันอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะเพราะว่ายังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร นี่นะคะเป็นอย่างนี้เลย
อ๋อผักชี
นี่
อ๋อเป็นผักชีเอาขึ้นเอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีกครับเอาขึ้นอีก
อ๋อเป็นผักนะคะ
ไม่เห็น
เป็นน้ำมานะคะที่สุกแล้วตรงนี้เลยตรงนี้เลยแต่มีค่าจิ้มกับมันร้อนนะทุกคน
โอเคตะเกียบ
มันกลิ่นกิมจิจริงเลยอ่ะ
อ่าตะเกียบคนด้วยลูก
เนี่ยดูสิเดี๋ยวอันนี้มันตะเกียบอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อน
อ่าโอเคช้อนช้อนส้อมนะครับที่เขาให้มากับกล่อง
กลัวมันหัก
ใส่ไปคนเลย
แล้วคนเลยเหรอคะ
คนเลยค่ะ อือหือจะแซ่บแค่ไหน
นี่มันเหมือนรสกิมจิอ่ะโอ้โหมันดำมากเลยทุกคน
อืม
เดี๋ยวพ่อเอามามาดูสิมาดูสิเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยดำมากเลย
อืม ยังไม่ได้เตรียมน้ำมาเลยครับกินนี่มีมีเผ็ดแน่นอน
พ่อมาดูสิเอากล้องมาตรงนี้สิดูสิ
อืมเห็นแล้วอืม
นี่
โอ้โหคนนะครับ
คนนะคะดู ดูค่ะคนค่ะ
สีนะครับแค่สีก็แสบท้องนะครับ
ค่ะเหมือนอะไรนะเหมือนมาม่าเป็ด
อืมค่ะ
ที่เป็ดแล้วมันใส่เข้าไปแล้ว
อืม
เราเอบัสยังไม่มานะ
อืม
ตามจริงเอบัสต้องมีอะไร
ไปดูแทนน้องได้ไหมหนูดูน้องมาเยอะแล้วนะ
เยี่ยม
แล้วเอาน้ำให้พ่อหน่อยไปเอาน้ำที่วิ่งหน่อยไปดู
ไปเอาน้ำให้พี่หน่อย น้องล่ะ
อ่าเดี๋ยวพ่อไปดูเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปดู ชื่อจ้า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 
อ่าอ่า
จ้า
อ่า
จ้า
อ่า
จ้าจ้า เรามีตะเกียบเลยนะคะแต่ว่าเราไม่ส่ง
เอาวิ่งวิ่งไปเอาน้ำมาก็ได้ไป ไปมันเผ็ดลูกไป
ก็ได้ มันเผ็ดเหรอ
เอาน้ำกับแก้วมาเลยนะครับรอก่อนนะครับเอาไปเร็ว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 ห้า
แต่แต่เอาน้ำ
แล้วก็ไปเอาน้ำก่อนนะครับเตรียมก่อนนะครับเพราะผมดูแล้วน่าจะเผ็ดพอสมควรนะครับ ต้องเตรียมน้ำให้เรียบร้อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะได้คำเดียวแล้วก็วิ่งรอบบ้าน มาแล้วนะครับ อ่านะครับเตรียมน้ำเปล่าเย็นๆมาแล้วนะครับ ดับเผ็ดนะครับอ่าลุยเลยลูก
เจอวันแรกเกิดนะคะ
เป่านิดนึงนะครับมันจะร้อน อืม อืมดูนะครับ
อืม
อืมนะครับ
อร่อยมาก
โอ้โหนะครับ อร่อยมากนะครับ สาวใต้นะครับ โอ้โหนะครับ อร่อยมากนะครับ โอ้โห มาม่าไม่ได้ก็ปากนะครับ ต้องน้ำเย็นตามมานะครับ อร่อยมากนะครับ อือหือ
อืมแสบคอ
เอาใจนะ เอาใจเขาน่าดูเลยนะครับ อืม โอเค โอเคไหม
อร่อยเลย
อ่า
มันแสบคอ
อืม เผ็ดนะครับ ร้อนเริ่มๆนะครับ โอ้โห ชินาบุเริ่มร้อนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปแอบกินก่อนนะครับ ยังไงฝากอะไรครับ ฝากอะไรเพื่อนๆไหม
อืมกดติดตามกดติดตาม
ฝากกดอะไรไหม กดตรงไหน
กดข้างล่างกดกระดิ่งด้วย
เออ โอเคค่ะ วันนี้น้องมุ้ยไปก่อนนะคะ ขอไปแซบก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เออ